ใหม่ เครื่องขุดมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CDC80 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ แรงม้า งานขุดคุณภาพ ทดแทนแรงงาน ลดการสูญเสียผลผลิต เหนือกว่าด้วยคุณภาพงานขุด สะดวกครบทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นเซาะดิน ยก เขย่า และวางบนพื้น งานขุดคุณภาพ ด้วยระบบ Double Digger สามารถขุดมันสำปะหลังขึ้นมาได้เต็มประสิทธิภาพ ลดผลผลิตตกค้างในดินจากการทำงานพร้อมกันถึง สอง ระบบ ได้แก่ ระบบชุดโซ่ลำเลียง ทำหน้าที่ในการจับยึดต้นมันสำปะหลังที่ตั้งตรง และลำเลียงหัวมันขึ้นมาไว้บนดิน ระบบชุดใบมีดขุด และชุดตะแกรงร่อน ทำหน้าที่ในการนำมันสำปะหลังที่หักตกค้างภายในดินขึ้นมาได้เต็มประสิทธิภาพ โดยการออกแบบใบมีดขุดให้มีลักษณะเป็นรูปตัววี ช่วยให้ขุดได้ลึก ลดแรงต้านดิน ทำงานร่วมกับชุดตะแกรงร่อนที่มีหน้ากว้างถึง แปดสิบ เซนติเมตร ครอบคลุมขนาดหัวมันสำปะหลังมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ ทำงานต่อเนื่องได้งานไว ด้วยการรวมขั้นตอนการทำงานที่ต่อเนื่องเข้าด้วยกัน ช่วยลดเวลาในการทำงาน โดยมีความเร็วในการทำงานเฉลี่ย แปดถึงสิบ ไร่ต่อวัน หรือ หนึ่ง ไร่ต่อชั่วโมง ติดตั้งง่ายด้วยการออกแบบที่เหมาะสมและน้ำหนักเบาเพียง สี่ร้อย กิโลกรัม จึงทำให้แทรกเตอร์ทำงานได้อย่างต่อเนื่องไม่เสียสมดุล สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยชุดถาดรวมกอง สามารถรวมกองมันสำปะหลังจากการขุดด้วยชุดถาดรวมกอง ซึ่งบรรทุกมันสำปะหลังได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ช่วยประหยัดเวลา ลดแรงงานในการเดินเก็บ และลดขั้นตอนในการทำงาน ใหม่เครื่องขุดมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CDC80 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ แรงม้า งานขุดคุณภาพ ทดแทนแรงงาน ลดการสูญเสียผลผลิต คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต